พอคนเราอายุมากขึ้น กระดูกและข้อต่อก็เสื่อมลงตามวัยค่ะ นั่นทำให้พออายุขึ้นเลขห้าเลขหกหลายท่านก็จะเริ่มมีอาการปวดข้อ บางท่านปวดจนใช้ชีวิตปกติไม่ได้ เสียการเสียงาน แถมทำให้ไม่อยากเคลื่อนไหวจนน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น สุขภาพแย่ลงแบบงูกินหาง ทางออกที่มีในปัจจุบันมักจะแก้ปัญหาชั่วคราวเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นยาแก้ปวด ซึ่งจะทำหน้าที่หลอกสมองว่าไม่ปวด แต่พอยาหมดฤทธิ์ก็จะกลับมาปวดเหมือนเดิม ที่สำคัญเลยคือยาแก้ปวดนี้มีผลข้างเคียงเยอะมากๆเลยค่ะ เห็นชัดๆเลยก็คือการกัดกระเพาะ กินไป สองสาม วันติดกันก็เริ่มมีอาการปวดท้อง แต่ที่แย่ที่สุดนะคะ คือมันมีผลต่อตับไตหัวใจทำให้นี่เป็นการ ผ่อนส่งเลยล่ะค่ะทำให้หลายๆท่านหาทางเลือกอื่นนะคะ เช่นอาหารเสริม แต่ส่วนมากก็ไม่ได้ผล เสียเงินฟรีกันไปมากมาย อาจจะฟังดูหมดหวังนะคะ แต่วันนี้ดิฉันมีเรื่องราวที่น่าประทับใจมาเล่าให้ฟังค่ะ และมันจะทำให้คุณกลับมามีความหวังอีกครั้งแน่นอน นี่คือคุณเอกค่ะคุณเอกเป็นคนอายุ หกสิบ ที่ชอบออกกำลังกายมาตั้งแต่หนุ่มๆ โดยเฉพาะกีฬาหนักๆอย่างไตรกีฬา ซึ่งประกอบไปด้วยการว่ายน้ำแบบฮาฤโหด ขี่จักรยานทางไกลและการวิ่งมาราธอน ซึ่งการออกกำลังกายแบบนี้ทำให้ข้อเข่าของคุณเอกเสื่อมเร็วกว่าคนทั่วไปมากค่ะ โชคดีนะคะที่คุณเอกเป็นคนฐานะดีทำให้ได้ไปหาหมอในโรงพยาบาลชั้นนำ หมดไปเป็นแสน แต่ก็ไม่ทำให้ชีวิตคุณเอกดีขึ้น เพราะหมอบอกให้เลิกออกกำลังกายแบบนี้ ให้ไปออกกำลังกายเบาๆแทนทำให้คุณเอกรับไม่ได้ค่ะ เพราะชอบออกกำลังกายมากๆ ก็เลยหาทางเลือกอื่นเช่นพวกอาหารเสริม แล้วคุณเอกก็เสียเงินฟรีไปมากมายเหมือนเดิมค่ะ จนกระทั่งคุณเอกไปเจอสารที่ชื่อว่า ยู ซี ทู ซึ่งเป็นสารสกัดจากกระดูกอ่อนอกไก่ คิดค้นโดยดรยูจีนมัว สาร ยู ซี ทู นี้นะคะ ได้รับการรับรองและมีงานวิจัยมากมาย ในการฟื้นฟูข้อต่อ กระบวนการออกฤทธิ์ของมัน คือจะไปกระตุ้นให้เกิดการฟื้นฟูและลดการอักเสบของข้อต่อ จนโรงพยาบาลหลายแห่งในอเมริกาจ่ายเป็นทางเลือกในการรักษาเลยล่ะค่ะ คุณเอกพอทราบข้อมูลนี้นะคะ ก็เลยเปิดใจลองทานดู ปรากฏว่าตอนนี้คุณเอกกลับมาเล่นไตรกีฬาได้สมใจ อาการไม่แย่ลงไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดแล้ว เรามาฟังคุณเอกพูดกันดูนะคะ
ผมเอกเอกสิทธิ์นะครับปัจจุบันนี้ก็เลยเลขหกไปแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือผมเนี่ยเล่นกีฬาหนักกว่าคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เพราะผมเล่นไตรกีฬา ปัญหาเรื่องเข่าจากการเล่นกีฬาจากการวิ่งเยอะใช้เข่าเยอะ ก็พอมา ทราบว่า เจ แคร์ เนี่ยมี ยู ซี ทู อยู่ในผลิตภัณฑ์ เจ แคร์ นะผมก็เลยเอามาลองทานดูนะฮะคราวนี้เนี่ยเป็นการวิ่งที่ทาน เจ แคร์ ไปด้วย ก็รู้สึกว่ามันอาการเจ็บมันไม่แย่ลง สามารถที่ออกกำลังกายที่ที่อยากจะออกได้ สามารถกลับไปเล่นไตรกีฬาได้นึกอยากจะไปวิ่งวันไหนก็ ก็สวมรองเท้าลงไปวิ่งได้
เห็นไหมคะว่าขนาดคนที่ออกกำลังกายใช้ข้อต่ออย่างหนักยังประทับใจแบบนี้ และถ้าคนที่แค่ปวดข้อเฉยๆจะประทับใจขนาดไหน และในวันนี้นะคะ ทางบริษัท Heidi Innovation เล็งเห็นถึงคุณสมบัติของเจ้า ยู ซี ทู นี้ ก็เลยนำเข้ามาจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่าสมัยก่อน จากเม็ดละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท เหลือเพียงเม็ดละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น หรือ หนึ่ง กล่อง ยี่สิบ เม็ดเพียง เก้า ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณอยากประทับใจแบบคุณเอกให้ทุกปัญหาข้อต่อ ไม่ว่าจะเป็นปวดข้อเข่า ปวดหลัง กระดูกทับเส้น ปวดกระดูกต้นคอ คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ เจ Care ให้เป็นตัวช่วยคุณได้เลยค่ะ นอกจากคุณเอกแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหลายท่านที่ประทับใจใน เจ Care ไม่ว่าจะเป็นดารา พิธีกรชื่อดัง รวมถึงผู้ใช้จริงมากมายหลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นหมอ แม่ค้า ข้าราชการ ครู วิทยากร หรือแม้แต่พนักงานออฟฟิศที่เป็นออฟฟิศซินโดรมก็ประทับใจมากๆเช่นกันค่ะ เรามาฟังพวกเขากันนะคะ
ต้นคอลงมายันหลังยันขาเบาขึ้นเยอะครับ มันดีขึ้นจริง แทบจะ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
จากที่เดินไม่ได้เลยก็เดินได้เดี๋ยวนี้ขึ้นบันไดได้แล้ว
เริ่มกล่องที่สามนี่เบามากแล้ว เดินขึ้นลงได้วันหนึ่งหลายรอบแล้วตอนนี้
ฟังมาถึงตอนนี้คงรู้แล้วนะคะ ว่าถ้ามีปัญหาข้อต่อแล้วอยากแก้ไขต้องทำยังไง คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ เจ Care ได้เลยค่ะ เรามาเป็นครอบครัวข้อทรหดไปกับพวกเราชาว เจ Care กันนะคะ